ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นป .6 นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องนะครับระบบสืบพันธุ์นะครับความสำคัญการทำงานระบบภายในร่างกายนะครับมันก็จะมี3หัวข้อใหญ่ๆนะครับ หัวข้อแรกก็คือระบบสืบพันธุ์นะครับ หัวข้อที่2คือระบบหายใจนะครับหัวข้อที่3คือระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนแค่1หัวข้อนะครับคือระบบสืบพันธุ์ก่อนนะครับก็จะมี4ข้อย่อยที่เราจะมาเรียนนะครับ ข้อแรกก็คือครับความสำคัญของระบบสืบพันธุ์นะครับข้อที่2องค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์ข้อที่3นะครับการทำงานของระบบสืบพันธุ์ ข้อที่4วิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ให้ทำงานตามปกตินะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับสำหรับอันนี้ครับระบบสืบพันธุ์ครับ ระบบสืบพันธุ์ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับคือระบบสืบพันธุ์ เพศชายกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่1เลยครับ ความสำคัญของระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตและ ดำรงเผ่าพันธุ์ของตนเองนะครับ แล้วก็ยังสืบทอดวงตระกูลของตัวเองต่อไปนะครับต่อไปครับข้อที่2คือองค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์นะครับ อันแรกเลยที่ครูบอกไปเมื่อกี้ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือระบบสืบพันธุ์ภายนอกนะครับก็ได้แก่องคชาตนะครับหรือเรียกว่าลึงนั่นเองครับ สำหรับอันที่2ก็คือ ถุงอัณฑะครับอันนี้คือเป็นระบบสืบพันธุ์ภายนอกของเพศชายครับ ส่วนอันที่2ต่อไปนะครับคือระบบสืบพันธุ์ภายในนะครับได้แก่นะครับอัณฑะนะครับ อันที่2คือหลอดเก็บอสุจินะครับ3ท่อนำอสุจินะครับ4ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะครับและ อันสุดท้ายนะครับต่อมลูกหมากครับ ในรูปนี้นะครับ ก็คือระบบสืบพันธุ์ภายนอกเพศชายนะครับ ครับที่บอกไปนะครับก็มี องคชาตกับถุงอัณฑะนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้รูปนี้จะเป็นระบบสืบพันธุ์ภายในของเพศชายนะครับส่วนอัณฑะนะครับที่เห็นเป็นสีม่วงๆนะครับจะมี2ข้างครับคือซ้ายและขวานะครับส่วนหลังสีส้มๆที่อยู่ด้านหลังเลยเหลื่อมข้างในเลยอันนั้นคือต่อมลูกหมากนะครับ อันนี้เราไปต่อกันเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นอัณฑะจะผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศชายนะครับ คือตัวอสุจินะครับ ซึ่งผลิตเป็นจำนวนมากนะครับร่างกายจะมีการหลั่งออกมาในขณะที่เราหลับหรือที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับก็คือที่เขาเรียกว่าฝันเปียกนั่นเองนะครับ เซลล์สืบพันธุ์เพศชายนี้นะครับ ถ้า ได้ผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงก็คือไข่นะครับ ก็จะเกิดการตั้งครรภ์นะครับ หรือการมีลูกนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ อัณฑะยังผลิตฮอร์โมนเพศชายนะครับ ที่ทำให้เพศชายนะครับ มีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนนะครับ แตกต่างจากเพศหญิง เช่น กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ แข็งแรง มีเสียงที่แตกห้าว มีหนวด มีขนรักแร้ มีขนหน้าแข้ง และมีลูกกระเดือกนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับตามรูปอันนี้เป็นรูปประกอบนะครับ การเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับทำให้เพศชายมีเสียงแตกห้าวนะครับ ต่อไปนะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ แบ่งออกเป็น2ส่วนเหมือนกันนะครับ เหมือนเพศชายเลย ส่วนแรกก็คือนะครับ ระบบสืบพันธุ์ภายนอกนะครับ ระบบสืบพันธุ์ภายนอกได้แก่บริเวณปากช่องคลอดนะครับ สำหรับส่วนที่2คือระบบสืบพันธุ์ภายในได้แก่รังไข่ ท่อนำไข่ มดลูก ผนังมดลูก ปากมดลูก และช่องคลอดครับ ตามรูปนี้เลยครับ ตามรูปที่มีลูกศรโยงเลยครับ จากที่ครูอธิบายไปเมื่อตะกี้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ รังไข่จะผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ คือไข่นะครับ จะผลิตทุกๆ 28-30 วันนะครับ ซึ่งหากได้รับการผสมนะครับ เซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายนะครับ ก็คือตัวอสุจินั่นเอง จะทำให้ตั้งครรภ์หรือมีลูก แต่หากไม่ได้รับการผสมนะครับ ไข่จะฟอนะครับ ไข่จะฟอ เยื่อบุผนังมดลูกนะครับ ที่เตรียมรองรับการฝังตัวของไข่ที่ผสมแล้วนะครับ จะลอกและขับออกมานะครับ ในทุกๆเดือนนะครับ ก็กลายมาเป็นประจำเดือนนั่นเองนะครับ นอกจากนี้รังไข่ยังผลิตฮอร์โมนเพศหญิง ที่ทำให้เพศหญิงมีลักษณะท่าทางที่ชัดเจนนะครับ และแตกต่างจากเพศชาย เช่น สะโพกผาย มีเต้านมที่ขยายใหญ่และเอวคอดนะครับสำหรับระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนี่นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ประมาณอายุ 12 ปีนะครับ ไปจนถึงอายุประมาณ 50 ปีนะครับ หลังจาก 50 ปีไปแล้ว ถ้าเราหมดประจำเดือนเมื่อไหร่แสดงว่า ได้สิ้นสุดนะครับ ได้สิ้นสุด ครับ ต่อไปการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะครับ การทำงานของระบบสืบพันธุ์นะครับ การปฏิสนธินะครับ คือการที่อสุจิของเพศชายนะครับ ไปผสมกับ ไข่ของเพศหญิง เมื่อผสมแล้ว ตัวอ่อนจะฝังตัวที่เยื่อบุผนังมดลูกนะครับ และเริ่มเจริญเติบโตนะครับเจริญเติบโต จนครบ 9 เดือน แล้วก็จะคลอดออกมาเป็นทารกนะครับตามรูปนี้เลยนะครับ รูปที่ไข่กับอสุจิที่ผสมที่แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ จนฝังตัวนะครับ พอครบ 9 เดือนก็กลายเป็นเด็กทารกนะครับ ต่อไปวิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ให้ทำงานปกตินะครับ อันแรกเลยก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะครับ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อทางเพศนะครับ แล้วก็รวมถึงการที่ การตั้งครรภ์นะครับ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ส่งผลไปถึงการทำแท้งด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 อาบน้ำทำความสะอาดอวัยวะเพศนะครับ ให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ ต่อไปครับข้อที่3ครับ หลังขับถ่ายนะครับเพศหญิงควรทำความสะอาดอวัยวะเพศนะครับ ในลักษณะจากหน้าไปหลังนะครับเช็ดให้แห้ง ต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ สวมใส่ชุดชั้นในที่สะอาดแห้งสนิทนะครับแล้วก็ไม่รัดจนเกินไปนะครับ ข้อที่5ครับ สังเกตความผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นกับอวัยวะเพศหากมี นะสิ่งผิดปกติให้รีบบอกผู้ปกครองนะครับให้ผู้ปกครองพาไปพบแพทย์นะครับ ต่อไปครับข้อที่6นะครับ ระวังนะครับ ระวังอย่าให้บริเวณอวัยวะเพศถูกกระแทก ถูกกระทบกระแทกนะครับถ้าเป็นเพศชายอาจจะส่งผลไปถึงการเป็นหมันได้นะครับเป็นหมันก็คือการ ไม่สามารถมีลูกได้นั่นเองครับ เหมือนกับ นักกีฬานักมวยครับมวยไทยมวยสากลที่มีเกราะป้องกันกล่องดวงใจเพื่อป้องกันการกระแทกนะครับเนี่ยแหละครับก็คือผลกระทบนะครับต่อไป ข้อที่7ครับ ในเพศหญิงนะครับเมื่อมีประจำเดือนนะครับควรเปลี่ยนผ้าอนามัยนะครับทุก 2-3 ชั่วโมงนะครับ และผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว เราควรห่ออย่างมิดชิดนะครับแล้วก็เอาไปใส่ถังขยะนะครับแต่สมัยก่อนย่าของคุณครูนะครับได้สอนลูกๆหลานๆไว้ว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงให้ห่อ แล้วนำไปฝังนะครับไปฝังเพราะว่าสมัยก่อนจะมีการ แกล้งกันนะครับ การแกล้งกัน บางครั้งอาจถึงกับ เป็นบ้าได้เลยครับสำหรับเด็กผู้หญิงนะครับ ท้ายนี้นะครับก็มีวิธีการใช้ผ้าอนามัยของเด็กผู้หญิงนะครับอันแรกเลยเขาบอกว่าเลือกกางเกงในที่กระชับนะครับ อันที่2ลอกแถบกาวตรงกลางผ้าอนามัยออกครับ ข้อที่3วางผ้าอนามัยด้านที่มีแถบกาวลงบนกางเกงในนะครับ แล้วก็ ถ้าผ้าอนามัยนั้นมีปีกนะครับให้ลอกแถบกาวที่ปีกทั้งสองข้างออกแล้วพับ โอบนะครับมาติดด้านนอกกางเกงนะครับ สรุปนะครับ ทีนี้ ระบบสืบพันธุ์นะครับ มีความสำคัญต่อมนุษย์ และสัตว์โลกมากเลยครับเพราะว่าระบบสืบพันธุ์สามารถให้มนุษย์ดำรงเผ่าพันธุ์หรือตระกูลของตนเอง ได้ นะสืบทอดกันไปนะครับสืบทอดกันไป แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ ยังส่งผลถึง การเจริญเติบโต นะครับการเจริญเติบโตด้วย ครับ หลังจากท้ายนี้นะครับถ้า นักเรียนมีข้อสงสัย ที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ นักเรียนควรปรึกษาผู้ใหญ่นะครับผู้ปกครองครูนะครับ แต่ถ้ามี เหตุที่ผิดปกตินะครับสำหรับเด็กผู้หญิงก็ให้แม่พาไป ปรึกษาแพทย์นะครับ เกี่ยวกับสูตินารีนะครับ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ไปพบแพทย์ครับ เฉพาะทางนะครับ เพื่อการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ได้ท่วงทันนะครับ ครับผมสำหรับ EP นี้ก็พบกันแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพจของโรงเรียนเรานะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ